อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมจัดงานประเพณีบุญคุณลานกุ้มข้าวใหญ่และพิธีเททองหล่อรูปเหมือนบูรพาจารย์องค์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
เปิดแห่เปิดอะไรได้หรือส่งไปตามสถานี
นายธนัชชัยทวีปในอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ทางอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีจะได้จัดงานประเพณีบุญคุณลานกุ้มข้าวใหญ่และพิธีเททองหล่อรูปเหมือนบูรพาจารย์องค์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์จึงอยากเชิญชวนประชาชนในพื้นที่อำเภอสว่างวีระวงศ์และอำเภอใกล้เคียงร่วมกิจกรรมดังกล่าว ทั้งนี้เนื่องจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประชาชนชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ได้พร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์สองสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ขึ้นเพื่อเคารพสักการะและระลึกถึงคุณงามความดีซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางอำเภอสว่างวีระวงศ์ได้ดำเนินการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องโดยใกล้จะแล้วเสร็จแต่ยังขาดรูปเหมือนของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ดังนั้นในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ทางอำเภอสว่างวีระวงศ์จึงได้จัดพิธีเททองหล่อรูปเหมือนบูรพาจารย์องค์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ขึ้น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่รักที่เคารพครับ ผมธนัชชัยทวีปนายอำเภอสว่างวีระวงศ์ขออนุญาตกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องร่วมกิจกรรมเททองหล่อรูปเหมือนองค์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์สืบเนื่องจากว่าพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ได้ร่วมใจกันสร้างอนุสาวรีย์สองสมเด็จขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเนี่ยรวมระยะเวลาเกือบสิบปีโดยใช้แรงศรัทธาแรงใจจากพี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ โดยเราเริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันก็เกือบสิบปี ปีนี้กำลังจะแล้วเสร็จตัวอาคารเสร็จสมบูรณ์แล้ว สิ่งที่ยังขาดก็คือรูปเหมือนของสองสมเด็จที่จะประดิษฐานในอนุสาวรีย์แห่งนี้เราจึงได้พร้อมใจกันกำหนดให้วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันดีที่เราจะมาร่วมเททองหล่อรูปเหมือนสองสมเด็จเพื่อประดิษฐานภายใน ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมามีส่วนร่วมในกิจกรรมบุญกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ ท่านที่จะมามีส่วนร่วมสามารถที่จะสั่งจองเหรียญสองสมเด็จเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัวรวมทั้งเททองหล่อรูปเหมือนของพระองค์ท่านได้ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ขอเรียนเชิญพี่น้องร่วมกิจกรรมบุญดีๆในครั้งนี้ด้วยกันครับ ขอบคุณครับ
สำหรับกิจกรรมภายในงานเริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปประกอบด้วยทำบุญตักบาตรพิธีบายศรีสู่ขวัญกุ้มข้าวใหญ่ จากนั้นเวลาประมาณ สิบนาฬิกาเก้านาทีเป็นพิธีเททองหล่อรูปเหมือนบูรพาจารย์ องค์สมเด็จพระมหาวีระวงศ์โดยก่อนพิธีบวงสรวงได้เปิดโอกาสให้ประชาชนที่มาร่วมงานจารึกชื่อสกุลเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวด้วย